โควิด -19 ทำเอาค้าขายไม่คล่องตัวนะคะผลผลิตทางการเกษตรบางทีก็มีเยอะเกินไปแม้แต่ปลานิลเองก็เหมือนกันค่ะทางกรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยจึงได้มีการลงไปรับซื้อนะคะผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจ กรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ไปรับซื้อปลานิลค่ะจากนายสุพงศ์วรวงศ์เกษตรกรในพื้นที่ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจคีรีจังหวัดขอนแก่นจำนวน 50 กิโลกรัมเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถที่จะมารับซื้อปลานิลได้หากว่าปล่อยไว้นานก็จะทำให้ยิ่งมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นปลานิลที่รับซื้อมาจากเกษตรกรนี้นะคะก็จะนำไปประกอบอาหารให้กับทหารกองประจำการรวมทั้งกำลังพลภายในหน่วยได้รับประทานกันตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจค่ะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบและก็ไม่สามารถที่จะจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรได้เหมือนช่วงปกติ ทั้งนี้กรมทหารราบที่ 8 และหน่วยในสังกัดยังคงที่จะออกไปรับซื้อผลผลิตเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรอย่างต่อเนื่องให้ได้มากที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ